ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 นะครับ เช้ามื้อนี้ที่ผมบอกว่าเว้าไว้นะครับผม หมอพืชอานนท์เว้าไว้ว่าเฮาตะลุยป่าเช้านี้นะครับ ได้เห็ดถ่านสิเอาแค่บ่หลายนะครับ สิเอากะต่าหนึ่งนะครับ สิเอาแค่คนละกะต่ากับคุณแม่นะครับ คุณนายแม่ผมนะครับผม เอากะต่าหนึ่งกับคนละถุงนะครับ ตอนนี้ความฝันใกล้เป็นจริงแล้วครับ อ้าว กะต่าหนึ่งเต็มไปแล้วพี่น้อง กะต่าที่ 2 นะครับ ใกล้สิเต็มนะครับ ถุงคุณนายแม่นะครับ ถุงของผม แต่ว่าเบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้เป็นดอกเฒ่า เฮาสิเอาไปเฮ็ดเชื้อเห็ดนะครับ ดอกเฒ่าสิไปเฮ็ดเชื้อเห็ด สิหดข้างบ้านข้างซอง หดใส่กอไผ่กอตอกนี่แหละครับ นี่ไผ่สำไพนะครับ ไผ่สำไพ ไผ่เลี้ยงนะครับ เป็นไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงปลูกไว้ฮิมทาง นี่ทางซีเมนต์พี่น้องนะครับ ทางซีเมนต์ปลูกไว้ฮิมทาง นี่กกม่วงหิมพานต์นะครับ บักม่วงตอ ม่วงหิมพานต์ ปลูกไว้ฮิมทางนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ไผ่เลี้ยง หลายคนว่ากกไผ่สิปลูกหยังได้แน่นะครับ อย่างน้อยๆ เห็ดถ่าน เห็ดปวกนะครับ เห็ดถ่าน เห็ดปวก เห็ดไคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพา ก่อนให้มันเต็มกะต่านะครับ เก็บมันนะครับผม หาดเห็ด หาดเชื้อเห็ดลงหม่องใดนะครับ บ่ทนเอานะครับ เห็ดนะครับ เกิดอยู่ตลอดทุกปีทุกปีนะครับ พี่น้อง ครับผม ปลูกเองก็ได้นะครับ หรือสิหาเก็บนำป่าก็ได้ ถ้าเฮามีเห็ดในป่านะครับ หาเก็บในป่าได้นะครับ โอ้ย ตะมุตะมินะครับ ตะมุตะมิ เด็ดตีนออกนะครับ นี่ฝนตกมันก็เลยนี่ คันดอกหนุ่มๆ จุ่มๆ อย่างซี้นะครับ นึ่งนะครับ นึ่งจุแจ่วพี่น้องเอ้ย จนแม่นมันสิแซ่บสิหอมคักนะครับผม แซ่บคักแซ่บ อย่าลืมเด็ดตีนออกนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับผม กินบ่หวาดบ่ไหวพุ้นล่ะครับ เนี่ย บ่ทน บ่ทนกินนะครับผม หลายคนว่าอึดกินอึดอยากยุคโควิดจังซี่นะครับ แต่บอกไว้เลยนะครับ คันฮู้จักเฮ็ดจักหานะครับ บ่ทนเอานะครับ นี่ โอ้ย นี่เต็มถุงคัก เห็ดเชื้อเห็ดก็ได้บักหลายนะครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดถ่านหมู่เดียวนะครับ นี่หมู่เดียวเท่านั้นได้พี่น้อง อยู่เหง้าไผ่นี่ หมู่เดียวเท่านั้นนะครับ อ้อมแอ้มเหง้าไผ่นะครับผม แล้วก็ติดทางรถเลยนะครับ บ่ได้ว่าอยู่ไกลนะครับ ปลูกง่ายๆ นะครับ เห็ดถ่านปลูกได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่อยากปลูกก็มาเก็บนำหมอพืชอานนท์ก็ได้นะครับ อยู่บ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ครับผม สำหรับเช้านี้ขอเก็บเห็ดใส่กะต่า เอาไปขึ้นรถปิกอัพก่อนนะครับ เอาไปขึ้นรถปิกอัพ ขี่ปิกอัพมาหาเห็ด เพราะว่ามื้อนี้เอาบ่หลายนะครับ ทีแรกว่าสิเอาคนละกะต่า คิดไปคิดมา เอาเทใส่รถปิกอัพนะครับ เอาไปถ่อนใส่รถปิกอัพก่อนดีกว่านะครับ พี่น้องเอ้ยครับ เอา ส่ำนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเอารถมาใส่เห็ดก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ